ดูป้ายถนนที่เป็นปักไว้ เขาสี่ศูนย์เจ็ดอะไรคือสี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เก้าเจ็ดและนี่คือรูในระบบที่เป็นไง แล้ววางแผงแผงระบบไฟที่มันช็อตเนี่ยเห็นไหม จิ้งจกตายทั้งตัวเพราะอะไรหัวตรงนี้ อะไรคือระบบที่มันเป็นระบบที่มันรวนอะไรคือที่มันผิดเพี้ยนกับในระบบที่เป็นตั้งไว้อะ นั่นคือหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะเอานี่กัน อะไรคือ แอล อี ดี อะไรคือหลักสี่ศูนย์เจ็ด คือแผงควบคุมที่มันอยู่ในระบบของ อินอะไรอินสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด สิ่งที่มันเพี้ยนนี่คือแนวทางที่เป็นหนึ่งคือระบบที่เป็นฟิว สองคือระบบที่เป็นน็อตที่ว่าขัน เพราะมันอยู่ในหลักที่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมมีคนขันในเนี้ย เนี่ยขันตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ตัวข้างในที่เป็นแผง มันจะมีรอยน็อตที่เป็นรอยน็อตที่มันถลอกกับเนี่ยที่เป็นการหมุนของไขควงเนี่ย เนี่ยจะมีตรงนี้ด้วยการหมุนของไขควง แล้วก็จะมีในหลักที่เป็นไอ้ตรงนี้ อืมเดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าระบบที่เป็นเนี่ย อะไรอีกวะ มันจะมีอะไรอีกวะเดี๋ยวนะ หนึ่งอันนี้ อันนี้ แล้วก็ไอ อันนี้ นี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่มัน เขาเริ่มระบบต่อสายตรงยังไงไม่รู้คือระบบที่มันช็อตกับในหลักที่เป็นแหน่ เราโดนน้ำหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นระบบที่เป็นแหน่ เรา New Electronic Factory ซี โอ เขาเราไว้ไอ้อะไรนะไวเลสไวเลสที่เป็นแหน่ พาส คือทุกอย่างเป็นระบบที่เป็นแหน่ คือไงน้องเป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะกับในระบบที่เป็นระบบ อุบัติเหตุหรืออะไรเกิดสิ่งที่เป็นไม่รู้ว่าใครที่เคยอยู่นี่ คือตอนที่เรามาครั้งแรกเรามาเปิดน้ำอาบมันดูดไงไฟดูดไง โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากมายเลยมาเปิดดูไงดูตุ๊กแกจิ้งจก นี่คืออยู่ในระบบที่เป็นทางที่เชื่อมต่อกันแบบไหน ในหกสิบทับสามเจ็ดใช่ไหม หกสิบแล้วเนี่ยทับสามเจ็ด ป้ายทางเข้าเนี่ย เขาหลักที่เป็นเนี่ย ฝ่ายปกครองแล้วก็สี่ศูนย์เก้าเจ็ดเห็นไหมเก้าเจ็ดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดเอาศูนย์ออกเอาเก้าเข้ามาคืออะไรอ่ะ ตรงนี้รอยขัน ดูน็อตน็อตที่มันเป็นรอยรอยที่หัวมันขันเนี่ย หัวถูกเวลาถูกมันขันนี่มันจะเป็นหัวที่เป็นแบบ นี่ก็เช่นกันนี่ก็ถูกขันเนี่ย สิ่งที่เป็นโลกอันนี้ไม่อยู่ในหลักที่เดิมที่ไงอ่ะ มันมีการเคลื่อนที่ของไงโลกที่ว่าขันออกมานะ โลกที่มันเลื่อนไปเนี่ย โลกที่มันเลื่อน คือมีคนซ่อมหรือไงเราก็ไม่แน่ใจกับเนี่ยมันเป็น เขาเรียกโลกที่ฟิวขาด เหมือนกับรถยนต์เนี่ยรถยนต์ที่เป็นฟิวที่ว่าเสียหายหมดทุกอย่างไอ้เหี้ยชาติสัตว์ พวกมึงนี่เหี้ยโคตรฉลาดนี่เหี้ยพวกคุณมึงโง่ทำไงได้ ตายก็ตายกันสิมึงทำให้เป็นแย่ไอ้เหี้ยสัตว์หลักอะไรเนาะกูเป็นเสี่ยเมือกเสี่ยเมือกกูมาเลี้ยงอะไรเหี้ยสัตว์สถุแน่ ดูเนี่ย ในบ้านที่ว่าเนี่ยเอาบ้านเข้าธนาคารแล้วมาสร้างตรงนั้นเพื่ออะไร อ๋อจะมาทำสิ่งขายหมูกินหมูแค่ติดกี่เป็นไอ้เหี้ยสัตว์หลักที่มันไม่เหลือเหี้ยอะไรเพราะอะไรไง ไม่คิดถึงในสิ่งนี้มันความแตกต่างของโลกใบนี้สัตว์ไอ้เหี้ย เขาอยากจะกินเหมือนมึงไหมแค่จะฆ่าเขาอยากอะไรคือคุณค่าคือสิ่งที่เราว่า รักษาไว้อยู่ด้วยกันจนมันตายไม่ได้ไม่ ให้ให้มันตายทันทีกันสิ่งที่เป็นระบบของแบบไหน อันนี้ที่หมูมันขึ้นไม่ได้ไงเพราะว่าก็เลยทำไอ้ทางให้มันขึ้นนิดนึงเลย เพราะอย่าให้อย่าให้มัน คือมันเป็นมุมที่เรามุมที่จะมองไม่เห็นอะไรหรอกที่เขาจมลงไปเนี่ย เขาเป็นทรายดูดอ่ะนี่คือทรายดูดนั่นเป็นทรายที่มันเป็นเนี่ย เพื่อเห็นใจเขาไงก็เลยลงไปขุดถมให้มันเป็นระบบของเอียงนิดนึงไง นี่ก็ใครเอาไปยัดใส่ตรงนั้นไม่รู้เหมือนกันที่ว่าเป็นถุงลำไอ้ถุงนั่นกระสอบ นี่กระสอบในโถส้วมสอบอะไรอ่ะ มึงอยากอะไรอยากคุยหาอะไร